สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt นะครับวันนี้เราพามาชม Honda City นะครับ อันนี้เป็น Honda City โฉมปี 2008 นะครับ ถึง 2011 นะฮะ คันนี้ลูกค้านะครับใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับผม รุ่น Amotriz นะครับ ของ Amotriz นะครับ ชิ้นงานนะครับ สีขาวตามรถนะครับ แล้วก็จะมีตัดด้วยสีเทาแบบนี้นะครับ คาดเส้นแดงนะครับ แปลงโฉมรถรุ่นนี้ก็ไม่ได้กลับมาดูสดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม งานเจ้านี้เป๊ะมากนะครับ แนบเนียนสุดๆเลยครับ ตัวงานไม่เตี้ยนะครับ ขับได้สบายๆนะครับ ลงมาประมาณ 1 นิ้วนะครับ ต่ำจากเดิมนะครับ ต่ำจากก่อนติดสเกิร์ตประมาณ 1 นิ้วนะครับผม นี่ด้านข้างนะครับ ทำสีตามรถนะครับ ตัดเทาคาดแดงนะครับ ดูการเล่นเส้นสายนะครับ ดุดันนะครับ น่าจะถูกใจขาซิ่งกันนะครับผม ด้านท้ายนะครับแบบนี้นะครับผม สีตามรถนะครับ ตัดเทาคาดแดงเหมือนกันนะครับ ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ชุด Amotriz นะครับ City 08 รอบคัน ลูกค้าสนใจอยากแต่งทักมาที่ร้าน BR ได้เลยนะครับผม วันนี้เราไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ